ผมมาถึงห้วยทับทันแล้วนี่ครับไก่ย่างห้วยทับทันก็ อู้เพียบเลยนะครับ ไก่ย่างร้านไก่ย่างห้วยทับทัน ขออนุญาต เดินทางไปหาร้านไก่ย่างก่อนนะครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านไก่ย่างห้วยทับทันแล้วนะครับ นี่ครับผม อยู่ห้วยทับทันศรีสะเกษครับผม ถนนไปทางสุรินทร์ก็นี่ครับผม ตามหา ตึ๊ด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  ครับกำลังร้อนๆเลย ครับผม ประมาณนี้ครับแล้วไปเจอกันที่ร้านผมตอนนี้เราก็กำลังจะ ทานไก่ย่างห้วยทับทันแล้วนะครับนี่ครับ ซื้อมาสามไม้ให้เพื่อนไม้หนึ่งก็เนี่ยครับ ลุยครับผมตอนนี้เราก็มาจะมาชิมไก่ย่างห้วยทับทันนะครับ นี่ที่ว่าไปถ่ายมาเมื่อกี้ก็นี่แหละครับ ผมครั้งแรกครับกับไก่ไม้ ไก่ย่างห้วยทับทันไม้มะดันครับผมเพื่อนๆมาชิมกันนะครับ นี่ชิมให้เพื่อนดูก่อน ก็ส้มตำร้านข้างๆนะครับ นี่ครับผม ชอบหนังมากๆเลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บขออนุญาตใช้มือนะครับ จิ้มน้ำจิ้มก็นี่ครับ อร่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับ น้องดำครับมากินข้าวกันครับผม โอเคครับ ก็ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อเลยนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับแต่ยังก็ทันแล้วไปติดตามคลิปต่อไปที่ผมเปลี่ยนล้อแม็กนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับผม